พร้อมแล้วโอ้คนเต็มเลย พร้อมแล้วจ้า พี่โยจะเป็นคนส่งสัญญาณ ตรงไลฟ์สดก็จะดูชัดกว่ากล้องมือไอ้พ็อกเก็ตนะ แถวหน้าก็จะเป็นน้องบิวนะครับน้องบิว น้องกระติกนะฮะน้องหวันใจ น้องฟ้านะครับแล้วก็น้องออยจิชดา แถวหลังก็จะเป็น น้องตองน้องใบตอง แล้วก็ นั่นเลยใครเอ่ยน้องกิฟต์อุ้มบุญน้องหญิงนะครับน้องแพรวแล้วก็ น้องแอมนะจะอยู่ริมสุดนะครับ วันนี้พี่โยกับฮิโมก็ บิวเจ้าภาพไปแล้วนะครับว่าอย่าลืมรางวัลน้องๆนะจ๊ะ <laughs> ทุกงานนะครับจะช่วยกัน จะเป็น อย่าลืมรางวัลปี่พาทย์อย่าลืมรางวัลน้องๆนะจ๊ะเนี่ย บางทีเจ้าภาพเขาก็ไม่เคยจัดงานเขาก็จะลืมว่าอ้าวต้องใจอะไรบ้างอะไรเงี้ย แต่เขาเต็มใจทิปอยู่แล้วนะ ช่วยกันเรียกทิปช่วยกันเรียกทิป นักแสดงจะได้มีกำลังใจ น้อยมากก็แล้วแต่น้ำใจเจ้าภาพนะไม่ว่ากันนะครับ มีคนดูเยอะ FC เยอะ เนี่ยมี FC เราหลบอยู่ตรงนี้ด้วยหนึ่งสาวนี่ <laughs> คนเยอะคนเยอะวันนี้ชื่นใจนะมี FC วัยรุ่นมาดูนะผมชอบ เด็กน้อยยิ่งชอบเลย ต่อยอดลิเกเราได้ไป นานๆขึ้นนะครับไป10 ปี20 ปี100 ปีลิเกก็จะอยู่คู่คนไทยไปเรื่อยๆนะ นี่น้องออยรำอยู่ด้านหน้า ตรงหน้าน้องออยจะมืดนิดนึงนะครับเพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มเงาต้นมะละกอนะจ๊ะแสงไม่ลง <laughs> ขอบคุณครับ คุณอมรวานขอบคุณครับหนึ่งใบแดงน่าจะเปิดบินวันนี้เลยหนึ่งใบแดงครับ ครับ ท่านที่ดูอยู่นะครับดูคุณอมรวานเอาไว้นะครับทำเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ <laughs> ขอให้ร่ำให้รวยครับผม สัญญาณหล่นหน่อยขออภัยนะครับคนเยอะนะครับตอนนี้คนเยอะ ครับ เป็นการไล่ลำหน้าศาลที่มหาชนลุมล้อมนะครับ <laughs> ทุกคนที่หน้าเวทีเมื่อสักครู่นี้ก็ตามมากันเพียบเลย ครับ คนสุดท้ายแล้วนะ สัญญาณกระตุกหน่อยขออภัยด้วยนะครับคนเยอะนะครับ bitrate มันกระตุก สภาพกระตุกขออภัยนะครับเดี๋ยวมาชมคลิปชัดๆทีเดี๋ยวรอรับรางวัลไหมมีรางวัล รับรางวัลก่อนนะจ๊ะ โอ้มา โทษครับ รับรางวัลจากสภาพก่อน เดี๋ยวผมจะเดินปิดท้ายน้องๆไปนะครับ โอ้ เราจะเนียนต่อแถวนะครับเนียนต่อแถว นะครับ มีปีพาดด้วย นะครับมีปีพาดด้วย นะครับไม่ลืมนะไม่ลืม เราจะเดินไปแล้ว ครับ แล้วเราจะเนียนต่อแถวไปด้วยนะครับ <laughs> จะเนียนต่อแถวก็ปีพาดไปด้วย เดี๋ยวคุณแม่แลกแบงก์ก่อน ยังพออยู่ยังพออยู่ ยังพออยู่ นะครับ นะครับ
นำพาท่านผู้ชมล่องใต้
สีม่วงของนุ่นนะคะ สีส้มของนุก
โชว์ในช่วงนี้ออกแบบโดยน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร ท่านผู้ชมชาวพิษณุโลกที่รัก ถ้าชื่นชอบเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ ดังๆ
ส่วนชุดผืนไทยนะครับออกแบบโดยน้องนุ่นเนตรชนกนะฮะ ถ่ายไว้บ่อยนะครับไม่ค่อยมีโอกาสได้นำลงเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวคราวนี้จะเอาลงให้ได้ชมกันนะครับ ผ่านไปนะครับเป็นภาคกลางกันบ้างนะฮะ
นำพาท่านผู้ชมรู้สู่ผ้างาม เอกลักษณ์ของความเป็นไทย ถึงต่างด้วยวัฒนธรรม แต่มีหัวใจดวงเดียวกัน นั่นคือเราเป็นไทย เสียงปรบมือดังๆให้กับโชว์ในชุด พื้นไทย
จบแล้วนะสำหรับโชว์ชุดผืนไทยนะครับต่อไปก็เป็นการออกแขกวันนี้นะครับของบ้านบารมีที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ ร้านสันติชัยการเกษตรนะครับ
ขอเชิญยักษ์ใหญ่ใจแอนเจทำเป็นเพลงลงมาเพื่อเป็นประสาออกแขกแจกผู้แสดงออกสู่หน้าเวทีณ
ชมลิเกนะครับวันนี้เป็นการออกแขกบ้านบารมีนะครับ
บัดนี้ สารเจตนาเสริมคุณค่าศิลปะไทย หันเหพวงมาลัยใจไขกุญแจดวงตา
มีกันบ้างไปรับชมกันนะครับพี่โยจะปล่อยให้ชมแล้วนะครับ
เข้าสู่อภิมหาแห่งความบันเทิงด้านหน้าเวที บารมีโชว์
ปกติก็ถ่ายไว้บ่อยนะช่วงออกแขกช่วงแสดงเนี่ยแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงให้ทุกคนนะเนื่องจากมันติดลิขสิทธิ์เพลง ระบำแขกเนี่ยจะติดลิขสิทธิ์นะทุกคนไปชมความสวยงามของระบำ การออกแขกบ้านบารมีกันครับ ไฟสวยงามมากเลยนะ
ชาวบางระกำพิษณุโลกส่งเสียงกรี๊ดดังๆ
ไปดู FC ด้านนอกนะครับว่า วันนี้ให้มาต้อนรับ คณะบ้านบารมีเยอะกันขนาดไหนครับไปดูครับทุกคน นี่ด้านข้างนะเต็มหมดเลยนะ ฝั่งที่พี่โยอยู่นะตรงนี้ ถึงมิกนี่เต็มหมดเลยนะ แล้วโซนด้านหลังที่หลังบิ๊กไปนะ ก็มาปูเสือกันอยู่ด้านข้างกัน
เมื่อถึงเวลาออกมาแสดง ไปที่แสงสง่ามารามตางดงามน่าชมเหมาะสมราคาผู้ชมเริงร่าหน้าเวทีเรื่องรำร้องของเราดีงานดีที่หาไปพระเอกลูกฟ้ามาขอชมเชิญแต่ยังละเมินเดินจากไกลท่านกฤษดาวันทาด้วยใจพวกเราวางให้ได้ชื่นชมบารมีที่นิยมดื่มรมสุขสมใจถ้าอยากเห็น
ในฝั่งที่พี่โออยู่นะ
แล้วก็มาดีมาติดต่ออย่ารอกันเลยได้ไหมรีบมาจับจองรับรองจะต้องภูมิใจชื่อบารมีศักดิ์ศรีสมไทยแม่พิษสมัย คุณพ่อจะให้คุณครูดีมาทั้งร้องทั้งรำงดงามน่าดูบางทีไม่รู้มีครูฝึกสอนมา
จ๋าจ้า
FC ติดตามด้วยความเมตตารับรองเลยว่าไม่เป็นรองเชิญมาฟังและนั่งมองพี่น้องแฟนลิเก
หวานมากนะเสียงน้องออย
บารมีโช
ไปเชื่อเขาทำไม ไปเชื่อเขาทำไม เราไม่เชื่อตัวเรา
วิหาวีมาดูลิเกเจ้าเก่ารุ่งฟ้ายังไงเล่าจะได้หรือเปล่าแม่จ้านกกงมีกงระงบคุ้มคู่ฟ้าลิเกนำหน้าเป็นดารามาจากบ้านนอกลูกทุ่งขนาดแท้เลยนะคุณแม่เจ้าค่ะ นะ มาเดี๋ยวจะว่าไม่บอก
สิปากว่า ไม่เชื่อเขาทำไม
เขาเก็บตังค์นะ200 นะ
เชื่อเขาทำไม
เขาเก็บตังค์200
เราไม่เชื่อตัวเราจะเชื่อเขาเชื่อใคร
เขาไม่ได้เก็บตังค์พนักงาน
พระเอกเราก็ดีนางเอกก็แบบก็เดินเสียงพ่อสนอใจแฟนกับท่านผู้ชมก็เป็นกระจกต้องโกรักกระแสบสูตรที่เรามีโยนะโกรักกระแสบสูตรที่เรามีโยถ้ามีอะไรไปนอนเดี๋ยวฉันไม่อาจรอ
เขาไม่ได้ ตังค์ทิปมา เขาไม่ได้เข้าให้อยู่นอก
สิปากว่า ไม่เชื่อเขาทำไม ไม่เชื่อเขาทำไม เราไม่เชื่อตัวเราจะเชื่อเขาเชื่อใคร
ลิเกสมัยนี้ดีไม่ดีก็เลือกดูมีมากมายหลายหมู่ลิเกที่อยู่บ้านใหญ่รวบรวมดาราวันนี้เอามามากมายมีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายมีทั้งเสื้อลายเสื้อดอกลูกทุ่งขนาดแท้เลยนะคุณแม่เจ้าขา มีงานก็หามาแม่แก่
ทำไมแล้วจ๊ะ
ประเดี๋ยวจะว่าไม่บอก
สิปากว่า ไม่เชื่อเขาทำไม ไม่เชื่อเขาทำไม เราไม่เชื่อ
เชื่อตัวเราเชื่อเขาเชื่อใคร บารมีโช
ครับผม
นาฏยศิลป์